สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของรถ Toyota Vigo นะครับ ที่ใครอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เองนะครับ ของ Vigo ตัวนี้จะใช้น้ำมันอยู่ประมาณ สาม ลิตรนะครับ ผมเลือกใช้ของ Violin ของยี่ห้อนี้นะครับ ซื้อจาก Lazada ก็ประมาณเกือบ ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง ลิตร สาม สาม ลิตรก็รวมส่งแล้วก็พัน พันห้าร้อยกว่าบาทนะครับ รถกระบะวีโก้บล็อกที่เปลี่ยนมันจะเป็นเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ เบอร์ ยี่สิบสี่ ผมใช้ตัวกอกแกกกับไอ้ปากตายด้วยนะครับ ส่วนสายยางนี้จะเอามาสวม จะมาเอามาสวมเข้ากับ อ่า ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์จะต้องสวมอีกปลายตัวหนึ่งนะครับ เข้ากับ ห้องเกียร์ของรถนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะสวมเข้ากับ ฝาตัวนี้นะครับ แล้วก็บีบ แล้วก็บีบน้ำมันเกียร์เข้านะครับ ใคร ใครที่จะเปลี่ยนด้วยตัวเองต้องทำวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมุดเข้าไปดูน็อตข้างในต้องไปไขน็อตก่อนนะครับ ข้างใน เดี๋ยวเข้ากันเลยครับ อันนี้คือภายในด้านล่างของรถนะครับ ตรงนี้คือจะเป็น อ่า ที่ไหนล่ะ นู่นนะครับ ที่มองเห็นนู่น นู่น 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 นี่แหละครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตที่เติมนะครับ เติมแล้วก็น็อตถ่ายจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ น็อตถ่ายจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือตัวนี้นะครับ เนี่ย น็อตถ่าย อ่ะ มองเห็นไหมครับ เนี่ย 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 คือน็อตถ่าย แต่ผมได้ขันออกไว้นิดนึงแล้วล่ะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ต้องมาเปิดน็อตตัวนี้ก่อน เผื่อว่า ตัวนี้มันเปิดไม่ได้ นี่ครับ เผื่อตรงนี้มันเปิดไม่ได้ อ้าว กล้อง นี่ครับ เปิดตรงนี้มันเปิดไม่ได้ เรามาเปิดตัวนี้ก่อน อีกฝั่งหนึ่งก่อน ฝั่งซ้ายมือของเราก่อน ถ้ามันเปิดได้เราค่อยมาเปิดตัวนี้คือตัวถ่ายนะครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่ ผมใช้ถาดอลูมิเนียมตัวนี้รองน้ำมันเก่านะครับ เดี๋ยวถอดตัวนี้น็อตตัวนี้ออกเลย เพราะว่าได้เอาประแจหมุนไว้หน่อยหนึ่งแล้ว เนี่ย น็อตโอ้โห น้ำมันเกียร์ออกมาแล้ว นี่นี่นี่ อันนี้น็อต น็อตปิดเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างก่อน เสร็จแล้วเราก็ มาเปิด ตรงทางเติมนะครับนี่ตรงทางเติม น็อตทุกตัวจะมีแหวนรองนะครับนี่ นี่พอเปิดแล้วก็พุ่งจู๊ดเลยน้ำมันนี่ครับ หลังจากที่น้ำมันเกียร์ออกมาแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะครับนี่ปิดฝาตัวนี้ นี่ หมุนปิดฝา นี่ครับ โอ้ไม่มีคนถือกล้องให้
เป็นอันว่าภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนี่คือน้ำมันเก่าที่ถ่ายออกมา ก็อายุการใช้งานน่าจะสามปีกว่าครับ วิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าโลนี่แหละ เนี่ย ก็คือยังไม่ถึงรอบหรอกจริงๆแล้วเห็นทางศูนย์โตโยต้าเขาบอกว่าได้ สี่หมื่น โลนะ สี่หมื่น โลแต่นี้เรา ไม่ค่อยได้ใช้รถก็ สามปีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเลยเนี่ย เปลี่ยนเป็นแบบ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัวนี้เลยแพงหน่อยช่างมัน แต่มันก็อยู่ได้นานอ่ะอีกสามปีเจอกันครับ เปลี่ยนอีกรอบนึง ก็คือน้ำมันเก่านี้จะไม่ทิ้งนะครับจะเอาไปใส่โครงรถไถนาเดินตามรถไถนารุ่นเก่านะครับจะเอาน้ำมันนี้ไปใส่ เนี่ยดีเลยครับเพราะว่า ส่วนใหญ่รถไถนาเดินตามไม่ค่อยเห็นใครเขาเปลี่ยนนะมีแต่เติมเข้ามันมันมันลดลงหรือว่ามันรั่วออกก็เติมเข้าประมาณนี้แหละครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม